ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีก matchday ที่ 12 ครับเป็น matchday ที่เรียกได้ว่าสนุกสุดมันแล้วก็มีหลากหลายคู่ที่เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายแล้วก็สนุกกันทุกคู่ครับเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าสูสีกันแล้วก็กินกันไม่ลงในทั้ง 2 วันนี้นะครับก็มีคู่ที่สนุกมีสกอร์พลิกมีทีมที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถทำให้เกิดสกอร์แบบนี้ได้ครับก็มาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลยครับทีมแรกก็จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีกับเลสเตอร์ครับเชลซีก็สามารถชนะเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับแล้วก็วูฟแฮมตันกับฟูแล่มครับวูฟแฮมตันชนะฟูแล่มไป 4-1 แล้วก็เอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอกันไป 0-0 ครับเบรนท์ฟอร์ดโดนใบแดงก็คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับฟอเรสต์ครับอาร์เซนอลก็ชนะฟอเรสต์ไป 3-0 แล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างไบรตันกับบอร์นมัธครับไบรตันชนะบอร์นมัธไป 2-1 ครับไบรตันโดนใบแดงแล้วก็สามารถพลิกชนะบอร์นมัธไปได้ครับแล้วก็แอสตันวิลล่ากับคริสตัลพาเลซครับเสมอกันไป 2-2 แมนซิตี้สเปอร์ครับสเปอร์ชนะแมนซิตี้ 4-0 ครับคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นพลิกสกอร์เลยนะครับเป็นคู่พลิกไม่มีใครคิดว่าสเปอร์จะสามารถถล่มแมนซิตี้ได้ขนาดนี้ครับคือคู่สนุกแล้วก็คู่ที่ผลบอลเกินคาดที่สุดใน matchday ที่ 12 ครับแล้วก็คู่ต่อไปก็เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันครับลิเวอร์พูลสามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับแล้วก็คู่ระหว่างแมนยูกับอิปสวิชทาวน์ครับแมนยูก็เสมอกับอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับคู่แมนยูกับอิปสวิชทาวน์เนี่ยเป็นคู่สุดท้ายของ matchday ที่ 12 นะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามีสกอร์บอลเนี่ยเหนือความคาดหมายอยู่เยอะอยู่เหมือนกันครับมีสกอร์บอลที่เรียกได้ว่าแม่มันสนุกสุดมันทั้งหมดเลยทำให้ matchday ที่ 12 เนี่ยมันทุกคู่แล้วก็สนุกแทบทุกจังหวะทุกวินาทีในเวลาที่พวกเขาเนี่ยแข่งขันกันเนี่ยมีอะไรที่เหนือความคาดหมายอยู่เยอะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดแมตช์กันครับรายละเอียดแมตช์นะเริ่มจากคู่แมนยูกับอิปสวิชทาวน์ก่อนนะครับรายละเอียดแมตช์ของแมนยูกับอิปสวิชเนี่ยสกอร์บอลที่เพิ่งจบไปก็จะเป็นสกอร์ 1-1 นะสกอร์เสมอกันนะครับแล้วก็ทางฝั่งแรดฟอร์ดทางฝั่งแมนยูเนี่ยแรดฟอร์ดก็สามารถยิงขึ้นนำได้ในนาทีที่ 2 นะครับแล้วก็อิปสวิชทาวน์เนี่ยมีฮัตซินสันนะมายิงตีเสมอในนาทีที่ 43 ครับก็เรียกได้ว่านี่จบครึ่งหลังจบครึ่งแรกไปในก็เสมอกันเป็น 1-1 แล้วก็รายละเอียดแมตช์ครับรายละเอียดแมตช์สถิติการแข่งนะก็คือแมนยูครับก็สถิติการแข่งครับแมนยู มีโอกาสยิง 11 ครั้งครับแล้วก็อิปสวิชทาวน์เนี่ยมีโอกาสยิง 11 ครั้งแมนยูยิงเข้ากรอบ 4 ครั้งครับอิปสวิชทาวน์ยิงเข้ากรอบ 6 ครั้งครับแมนยูมีโอกาสครองบอล 60% อิปสวิชทาวน์มีโอกาสครองบอล 40% แมนยูมีการส่งบอล 649 ครั้งครับอิปสวิชทาวน์เนี่ยส่งบอล 424 ครั้งแล้วก็อัตราการส่งบอลแม่นยำเนี่ยแมนยูเนี่ยมี 17% แล้วก็อิปสวิชทาวน์มีโอกาสความแม่นยำในการส่งบอลเนี่ย 82% แมนยูฟาวล์10 ครั้งอิปสวิชฟาวล์11 ครั้งแมนยู0ใบแดงอิปสวิช0ใบแดงแมนยู0ใบเหลืองอิปสวิช0ใบเหลืองแมนยู1ล้ำหน้าอิปสวิช0ล้ำหน้าแมนยูเตะมุม3ครั้งครับอิปสวิชเตะมุม4ครั้งนี่คือรายละเอียดสถิติแมตช์ครับของพรีเมียร์ลีกของคู่ระหว่างแมนยูกับอิปสวิชทาวน์นะแล้วก็มาดูรายละเอียดแมตช์ของอีกคู่นึงครับผมของแมนซิตี้เจอสเปอร์นะครับสถิติการแข่งครับแมนซิตี้มีโอกาสยิง23ครั้งครับแล้วก็สเปอร์มีโอกาสยิง9ครั้งแมนซิตี้ยิงเข้ากรอบ5ครั้งครับสเปอร์ยิงเข้ากรอบ7ครั้งแมนซิตี้มีโอกาสครองบอลเนี่ย 58% สเปอร์ 42% การส่งบอลของแมนซิตี้เนี่ย566ครั้งครับแล้วก็ของสเปอร์เนี่ย427ครั้งอัตราการส่งบอลแม่นยำของแมนซิตี้เนี่ย 92% ของสเปอร์ 83% แมนซิตี้ฟาวล์19ครั้งครับสเปอร์ฟาวล์9ครั้งแมนซิตี้4ใบเหลืองสเปอร์2ใบเหลืองแมนซิตี้0ใบแดงสเปอร์0ใบแดงแมนซิตี้2ล้ำหน้าสเปอร์3ล้ำหน้าแมนซิตี้เตะมุม9สเปอร์เตะมุม3ครับนี่คือรายละเอียดแมตช์ของพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่12ครับทั้ง2คู่ที่ผมได้ลงรายละเอียดสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้ที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ